หนักเลยยาเลยเนาะเคยง่ายกับพันติดเหล่าติดยาบอจับปากกันนี่ากตีลูกตีเมียนั่มเฮานับก็ได้ตัวนี้เนาะับได้แม่แมเฮากับู้หนึ่งเลยพี่น้องเลยถูกคำกับคนหนึ่งแต่ว่าพันเคยบ่อยอ่ะพันเมาเหล่าเมายามาเลยมาตีเคยตีหอยกับเคยตีทั้งพ่อเมีกัม่ได้ว่าไม่ได้ให้ไ่ได้บอก ກະສັ່ງສອນນັ້ນແຫລປັນຮາງປັນໝສອນເອົຕພິນຍາໍເຊົາຄືກັລີກດນຕຕນດລີໄດ້ລຕດມ່ື สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อเม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขสุขคนเนาะวาชิยูภายในและก็ต่างประเทศอันยินดีตอนหับเข่าสู่สองย t u b e น้องตุไซปันซุกอีกแล้วพี่น้องโดยพี่น้องเลยมาพบว,ว่าพร้อมน้องตุไซมือนี้ก็ได้เดินทางมา,าทางบ้านดงหมักเ,เพี้อวเนะาะอนาคือว่าบ้านชาวบัวอะไรพี่น้องเลยแต่ว่าบริบ้าว่าสาวบัวเด้อพี่น้องมือนี้ คืออ่ามีครอบครัวหนึ่งนะผมติดต่อไปหาทางอายตุคําพี่น้องเลยผมติดต่อไปทางเฟซบุ๊กเนาะเพิ่นขอความ่อยเรือก็ว่าได้พี่น้องเลยเพราะว่าเพิน่นเคยเข้าไปบึงไปซมในคลิปสมาบอออายตุคําโดยนาชิเมนเนาะเห็นเนาะแบบว่าเฮามันไปปันความสุขพี่น้องแบบไปปันความสุขให้แต่ละครอบครัวไปซอยเรือนะพี่น้องว่าจะเป็นสะพานบุญคือว่าสะพานหักเนาะ เพิ่นกาห็นแหละกะเพิ่นกาขอความเสือเรือมา,อานำไอ้ตุค้ำเพิ่นพี่น้องเลยก็เลยเมือน,นี้ทางน้องตุไซแล้วกะทีมงานก็เลยว่ามาลองสัมภาษณ์นับเพิ่นว่าเป็นอะไรเนาะเพิ่นอยู่กับภัยชีวิตเพิ่นเป็นอะไรเน่ใน้องตุไซก็ยังผู้สื่อคนออกพี่น้องก็ยังเ,เคยมาจักเถื่อนไอยตุค้ำเนาะโดยไปสิข่าวไปรับไอ้ตุคำ้ำพี่นออ้องข่าวเซละซองมือน,นี้ เปลี่ยนกันเข่าเนาะแต่ว่าตัวชีดกับตัวเด่นเฝันเข่าไปก่อนแล้วพี่น้องปะ่ะกระสั่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปส่วมนำกันพี่น้องเลยก่อนไปกักบฝากในเด้อฝากไวยพี่น้องเป็นกําลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งแล้วก็บอกบข่าวโฆษณาให้น้องตัวไส้นำในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อจะได้มีกําลังใจไปสอยเรือคนทีเพิ่น,นขาดกับความอบอุ่นหลาพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ไปเลยบอยตัวคำป่ะโดยขับไปเลยเนาะโดย เนอพี่น้องเนเนาะไปเดี๋ยวยเยวข้าไปหาทางครอบครัวผืนเลยน้องเพื่อนเนาะเาละออมเวนแวเพื่นอนผืนพี่น้องเนาะทางมาพี่น้องอ้ผู้แหนะพอสมควรน้องเพื่นอนเนาะคนทางไานตุสิเป็นไงถายไ้บอยตุสิ สบายดีเด้อสบายดีสบายดีไปขับเองทำเองเนาะแมนทำงานเองเนาะดูทุกสิ่งเนาะอ่ะไปเลสโก้เอาข่อยข่าวไปก่อนเด้ออ่ะเลสโก้เลสโก้เดีลยวแดดห้อนแท้นี่ตุคคอยสิบำเป็นลมบ่อะนี่ค่อยห้อนแห้งเลยเดี๋ยวนี้เป็นไปลมเลยค่อยห้อนก็เมื่อย แดดเนาะแดดแห้งก mm ็ไ hmm. ด uh, oh. like hmm. right. mm yeah. ้ันนี้พี่น้องเลยถ้าจะเป็นลมเลยเย็นไหมนี่บ๊บแมนคนละลมโอ้ยทีเดียวเป็นลมเลยคอยจะเย็นแล้วเนาะพี่น้องเลยอืมอันนี้บ่เย็นเลยอ๋อแมนบ่เลยคนอยู่มีคนอยู่อยู่บ่หนิคนอยู่อยู่บ่เหนื่อยเนาะตื่นเลยไม่ได้มิดยาแม่ไม่ได้ เพื่อนบ่อันนี้มีคนอยู่อยู่บ่อนี่คือโบเฮนมีพี่ช่างเลยนี่เนาะพีจะอยู่พี่ฮะโอ้นั่งอยู่พี่โดยสบายดีสบายดีเนาะอ่าขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อเสียงมันแจ้งบ่เรียกให้เพิ่นปิ่นมาทำบีบบอสอะเสียงมันจะถอดเนาะเดี๋ยววันหยุดเอฟซีเพื่อนโบเฮนหนาเอลยหอนรีเนาะ นอนชื่อ,อยังนี่น้องพีบอ,ออน้องพีอ,อึ๊บแป๊บหนึ่งเด้อยวไปนอนเลยสองเพียนเดี๋ยน้องอากาศกะหอนเขาเดินไหมเนาะในอะไรนี่อยู่กัน,กน,นันจะค้นอันนี่อยู่กันชองคนแม,ม่แลูกนี่แหละอยู่เพื่อนหลังนี้บอด้วยอยู่เพื่อนหลังนี้ น้องอยู่สองคนครัลูกลเอื่อยนี่ซือนน่อเนี่ยได้สิซื่อนางสมพิษสมพิษสมพิษเออเอื่อยสมพิษเนาะเอื่อยสมพิษเนาะอายุจากปีเลยสักเก้าปีอายุน้องสักเก้าปีสาคัญครับทุกครับสาคัญบอหนึ่งสักเก้าอีกันเอาขอโทษเด้พอพ่อเพิ่นเด้อสิพ่อเพิ่นกับพระห่างกันแล้ว ปะการนเัอแต่ดนๆนวบอสได้เป็นปีแล้วในปีนึ่งเลยเนาะในน้องน้องยังเกาะน้องพี่น้องพี่นี่อันอยุดจะปีก่าตอนนี้เจ็ดปีเจ็เขาเฮียนนะบอสเหล่เขาเฮียนแล้วเขาแล้วเขาพอได้่อันนึ ตอวหนึ่งอ๋อตัหนึ่งอยู่แบบกลางท้องให้ทงหน้าโดดหนิเนาะนี่คือเป็นหน้าเจ้าเอกมั่นเป็นหน้าพ่อหน้าแม่เอาเป็นหน้าพ่อหน้าแม่คือก็ยังอยู่ในมูลพ่อมูลแม่อยู่เนาะยังเป็นทีของพ่อของแม่แล้วครอบครัวนี่ญาติพี่น้องุกคนมีกันอยู่กับหาคนเอยเนาะ ห้าคนเพื่อนก็ต่างมีครอบครัวบัตรสุคนแล้วด้วว่าจะไหนมีบัตรสุคนแล้วอืมีบัตรสุคนก็มีบัตรสุคนแล้วก็ดินหน้านี่ก็มีเท่านี้บอก้อยมีแค่นี้แต่ว่าเพื่อนยังบม่ได้แบ่งให้ลูกแต่ละคนบอกโอ้ยังบม่ได้แบ่งเนาะแต่ว่าแต่เอืันนี่บ่มีอ่ะดินคือของตนเองบ่สอะ ดนเหือนบ่มีเป็นของตนเองนี่แต่ของพ่อของแม่อือคืออยู่นี่จากปีแหละอยู่นี่ก็ตต้งแต่อยู่ก็พัวมากละหลายปีแล้วอ๋อตั้งแต่อันน้องพี่ยังก่อนเกิดบอกเขายังบริษัเกิดอือตอนนี้กับน้องพี่เกบเจ็ดปีเลยใช่สร้างนันกันบ่เฮือนอย่างนี้กบพัวสร่างนันกันแต่ว่าดินนี่เป็นดินของแม่คนยังบริปันห้เนาะ แต่ว <üman> ่าปลกเถียงใส่ซื่อๆอื่วน่นก็เฮือนแหละเนาะเฮือนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่หน้าเลยเนาะแม่นทีในกลางบ้านเฮือนกบ้านก็บ่มีบ่อนีแต่ทีหมองนี่เลยอยู่หน้าอืทีหน้านี่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นบ้านดงบัเหคือกันแม่นบ่ดบ้านดงบัเหคือกันดงบัเหคือกันลน้อยู่เนาะาที่สร้างครอบครัวนํากันแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสร้าง ไปน้ากันบมอรอดร้านห่างกันก่อนพ่อเพิ่นนี่ก็เป็นคนบ้านเดียวกันนี่บ่อเป็นคนบ้านเดียวกันอทุกมมือนี่เนาะกัญยงได้เจอเพิ่นมาหาลูกหาเต่าเพิ่นอยู่บ่โดนโดนกันมาเท่านึงเพิ่นได้ไปสั่งครอบครัวใหม่แหละเพิ่นแต่เนี้เพิ่นเออเพิ่นกัญยงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเนาะอือขอเนญาตถามอีกเนาะน้องโดยเนาะเพิ่นแยกทางกันกับน้องพอน้องเพิ่นนี่สาเหตุเกิดจากยัง สาเหตุก็จากที่คนยังอยากกลิ่นอยากกินคนยังอยากไปคนยังบ่อยากยุตถ้าหน้ามีครอบมีครัวแล้วค่ะแต่ว่าอันยังไปหลินไปเที่ยวอ,อยู่เนาะไปหลินไปกินตามสังคมอ,มอไปแปลว่าบ่าห่วงลูกห่วงเงี้ยงซีบอ,อและก็บโมาสาังโมซาอันเลย อดบดบดทนบดได้บดได้เนาะเราก็ได้แยกทางกันหลังจากที่เราแยกทางกันแล้วทั้งเจ้ากับลูกนี่เห็ดยังหวัน้แต่ในมือเห็ดเบี้ยยังมีเบี้ยเห็ดบดประจำวันทนก็ไปหารับจ้างก็มีคนไยจ้างก็ไปก็ได้เงินเบี้ยประจำาบมีนี่ตัวไปเนาะไายการก็ไปปลูกมันกนมันก็ไปเนาะ งานคนจ้างไปทำบมีกะขาดเงินขาดค้ำคือว่าเนี่โดยทำมือกินมือให้หน้าเลยสะแต่ละปีกะเห็ดอยู่บ่เห็ดกะเห็ดน้ำเอือยน้ำน้องแล้วพอเพิ่นได้แบงให้กินอได้เทอรปีนี่ได้จักซอบได้หาหกซิบประมาณนี้แหละหน้า่าลายวันนี้กะลายคนแบงกันโอ้บบหาหกซิบ<ๆ>แต่ว่า แบ่งกันสี่หาคนแบบนี้ยสมมติว่าได้หาสิบนไอ้น้องพนหกคนบอกได้หอดบอกคนละสิบสองคือว่าคนแบ่งหาหอดบอกมันเสือกกระโบหอดและตามปีได้เล่งกับบะโบได้ไร่ฉันว่าเขาโบงามเขาชีไร่สมมติได้อันปีหนึ่งสี่สิบชาบปีนี้เนาะคนก็แบ่งหายสี่หาสอบหอบดบอกเพราะจะแต่กุม้มกินเนาะ บางเที่ยวห้องบัวกุ้มสัำแลกบัวกุ้มสัมแลกไปว่าเขาบัวกุ้มมาเลยอยู่กับลูกสองคนกับกินมือหนึ่งกับมือละโลเบิร์ตบอกมือละติดประมาณนี้ประมาณโลหนึ่งโลหนึ่งโลเน้อสองเมนูแล้วก็เรื่องใจเหน้าในฟืนไฟนี่มีอยู่บ่อเนาะฟืนไฟนี่มีอคอต่อน้ำเพื้นเ่ได้ใส้น้ำในก็มีนี่เป็นน้ำบาดาลบ่่น้ำบาดาลเป็นน้ำบ่่น้ำบ่ บ่อนคือแหงนะบ่อคือมีน่ะน้ำส่างอันโอ้เป็นแท่งปูนนี่บ่างโดยโดยโอ้ใส่น้ำส่างบ่โดยน้ำส่างโอ้คือได้ว่าน้ำแบบพื้นเจาะให้ยอย่นีบุญนี่บ่เมนโอ้ใส่น้ำส่างทั้งอาบทั้งกินบ่เลยคือมีแต่ใส่ทั้งอาบทั้งกินนั่นน่ะอือมันก็ใส่บ่ใส่ยูทอมเอาเนาะทอมเอาเน้ บางทีก็ินชดเลยกินชดเลยบางทีกมันกุ้มอยู่บ่อยอส่เอ้ยมันเหนนจูแต่โดนบ่อยอยู่ทั้งปีเลยบ่อนบ่กุ้มบางปีก็แหงมันอยู่ได้ประมาณจักเดือนนี่มันแหงนีเดือนหนานี่ก็แหงเลยเริ่มแหงแล้วก็ต้องซื้อกินบ่อยซื้อกินนี่แต่ว่านินลนอีกเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะเลยชฉพาในช่วงเขาหนาแนงนะอย่างนี้ก็แหงหอด้ะเนาะ น้ากินน้ำกินนี่ซื้อเอาเออต้มเอาเนาะต้มเอาอ๋อทางต้มทําอาาทางเห็ดอยู่เห็ดกินกอยู่ในน้ําน่เลยอยู่บดออือยู่นี่แหละเนาะแล้วงเพือนนี่ก็ได้ได้นอนอยู่นี่บ่ดวาได้ดตั้งแต่เิกับอ่าน้องพ่อน้องเพิ่นไปก็อยู่นี่แหละกับลูกเออเสื้อสามอนก็มีเท่านี้บ่นี่อันนี้มีอยู่บ่อยู่ในห้องบ่กผ้าห่มน้ําลพื้นมอน อย่างระพื้นเนาะนคิดว่ามีในท่านี่พี่น้องนี่เนาะคือชาดเพิ่นเพิ่นปูเสื้อชาดอันนี้ห้องเนาะนี่ทางในเนาะเราอ่อาทำไมจะไปเบิ่งพี่น้อนงเไปรวมก็อันเมย์น้องเพิ่นก่อนเนาะน้องพี่บอคิดฮอดพอวาอคิดฮอดอืมได,ด้เนาะพอไปเ,เนาะไปเลยโดย,ย,ยพี่เสาก็อยู่เมย์ในเนาะตั้งใจเฮียนเนาะ ดยอืุ่นจะเห็นจริงดุมันขยันบลอดเนอะน้องทวีแมนปลูกผักปลูกหญ้าคือเห็นปลูกผักอยู่เนอะนุ๊กแมนเจ้าว่าปลูกไงโดยปลูกขายบ่อคือปลูกกินใช่ปลูกเขาได้กินไปแล้วปลูกลายกับบุมีน้ำฮดเพิ่นอต่ตายถิ่นไม่ชื่อเนาะโดยใช่ปลูกเพราะได้ใส่เพราะได้ใช้เอ่อใส่เก้วใส่จุแกงทันแกงนี่ ลำมันเป็นกระดังตืวพี่เอ้ยลำมันนี่ของชเจ้าเองบ่กสักคือของไผ่อันนี้ของเอื้อยอันนี้เป็นรำฟาะเพราลำฟาฝากไว้ปลูกเนาะแต่ว่าเอื้อยมาเนี่เขาก็ได้งานอีกได้หนิไปชอยเพิ่มเนาะไปชวยเพิ่นเพิ่นกะพอได้ไห้ไส้เนาะชื่อแกเป็นนัวนัวนีคือกันนั่นแหละครับพอได้ชอยเนาะก็ชอยแต่ว่าเพิ่นกะไช้กลัวเฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีสาวรักของบ้านเนาะมีสาวรัก ภาษาภาษาเนาะคือเจ้านี่บัดมีกับคือบอาแน่นเนาะคือเราบอกเมื่อกี้แหละพี่น้องเลยมีข้าวคั่วกับบุปาษาภาษาแม่กระชามมีขิงค่เดียวคือเก่าเนาะเหตุยังกับบุได้สูว่าอยู่อยู่ไคอยู่มันแม่ต่างคนต่างสมาหากินนี่กลัวเนาะไปกับอยู่ต้องกัรไปต่อบุได้ก็ลำบากใจอืเนาะพี่น้องเลยส่วนมากน้องนทวีเนาะโดยอศิษย์มีแต่แบบนี้เนาะ แม่บ้านเราปะกันมีแต <Man. S 1> <Min. S 2> um, ่เรื่องมนนยอมปล่อยวางเรื่องเรื่องกินแม่ไปสังคมอยู่เนาะแม่ไปสังคมไปก็ไปได้ไปในสังคมแต่ว่าไปก็ให้เป็นเดี่ยเป็นงานแม่จะให้เป็นครอบเป็นครัวเนาะเลยไปกับมันบวกคือเขาเป็นไม่รุ่นหรือว่าโสดแม่ถ้าเป็นไม่รุ่นโสดเท่ากับไปได้อิสระไปได้สบายคือข่อยนี่เนาะแม่เท่ากับไปได้อิสระแต่กับไปกับจะไปยัน เลยเช็นไปแบบโบกยังเนาะทีมเวียกทีมงานกับว้าวเนาะไปมีแต่ไปดินโบเฮดเวียกเฮดงานนี่กันยังกันเป็นอ่ะพูดด้วยยังไงทุกคำแบบว่าภัยสังคมนะภัยสังคมถ้าไปแบบสั่งบ้านเมืองแมนไปเลยโบสังคมเดือดห่อนหายภัยเลยไปโรดเนาะหันไปกับทาาเงินใส่เองยากไปใส่กับไปในสังคมนอบก็ัวบไปในทีเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อนดินอยู่บอย่างเนี่ย ลิ้นบดคุยังจังอยู่นำกันบ่ได้ตัวนี้เนี่ยหนักเลยยาวเลยเนาะโดยง่ายกับพื่นติดเหลาติดยาบ่จังปากกันนี่อยากตีลูกตีเมียนำเอาหนักบ่ได้ตัวนี้เนาะหนักบ่ได้แม่แม่เท่ากับู้หนึ่งเลยพี่น้องเลยทุกคำกับคนหนึ่งแต่ว่าหมอกักบ่ได้เนาะเดี๋ยวมันเหมือนลูกผู้ชายพี่น้องเลยลูกผู้ชายแท้ต้องมึงลูกกับเมียให้คุ้มคุ้มผ้าขาไป อในจุดที่ดีเนาะที่ดีอสู่จุดหมายพาหิตพาหาเขียนใช้ที่ตั้งไว้เนาะลูกเมียก็บ่อายหมู่อายครูแม่นอันใดบ่มีก็อือเฮ็ดเอาสร้างเอาแม่นอันนี้เอามาบัดแฮงกระเทกขัวแงมาซั่าเติมเฮาเนาะโดยมาตีมาหายเฮาเฮาก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสู่สู่ได้เนาะเพิ่นเคยบ่อยเพิ่นเมาเหล้าเมายามาเลยมาตี คอยตีค่อยก็ค่อยดีอือครับทางพ่อแม่กะบ่ได้มาเอาบ่ได้ให้บ่ได้บาะกะสั่งสอนนั่นแหละก็บ่อยากให้ลูกเป็นหางเป็นไม้หไดก็สั่งสอนเอาแต่เพิ่นก็บ่ยาบ่เซาคือเก่าเลิกบ่ได้เนาะเป็นมีแต่ว่าตัดตนั้นบ่ได้เลิกบ่ได้ก็เลยต้องตัดลูกตัดเียได้แม่นอือพี่น้องเอาก็คือเิเวรมันกรรมต่อกัน มเบ็ดบุญวาสนาโดยเท้ากันบบบนี้เนาะมีแต่ว่าเจ้าก็ฮ่าเลี้ยงลูกอยู่เนี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงข่าวข่าวน้าผมเดชายังมีกินอยู่วะแกเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วด้วยเอาเห็นเดืได้สามถึงมื่นนี่ห่ะซื้อแล้วก็บั่นโบท่านก็ไปยืมมูใกล้กันอืไปวัดไปหาอัน คนหมอกคนมั่นคือห้านเห็ดเวียกได้เงินมาแล้วก็ซื้อข่าบอ,อไปวพื่อจิกจิอกพิจัน์ไปว่อดอกบัวแดงก็ไปไปหาเครื่องคายวะง่ายจ้ยงงะคือบมไปหาเห็ดเวียกเห็ดงานสาพืน้นมหาบ,บอ้อคือว่าเนี่ยไงไปกับพ่มี่ผู้เบ่งลูกนี่แหละอ,อยู่กันสองคนเลยไปไทยกะดิไปไ่ได้ค่าลูกจะค่าลูกจะหลายอย่างเลยแต่ไปไทยต้องเห็ดบัต เนาะต้องไปถือต้องตามกฎหมายด้พี่น้องเอ้ยเอาถึงสิเหตุงานได้ท่านไปบุถือกับบุถือจับโซงมาให้เก้าพักดันออกแม่เอาไปในบุทางที่บุถือดิโดยผิดกฎหมายผิดผิดข้องเพื้นมันก็ต้องใช้เงินคือเก่าเนาะเพื่อสิไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์อีกคือว่านะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบัตรมันก็แพงขนาดเงินที่ชื่อเขากินอย่างโบมี่เลยแม่ต้นทุนเนาะกินมืออย่างโมี่แม่สากินคำเนาะคำว่าต้นทุนนี่มันคือกันด้พี่น้อง แต,แต่ชื่อเขาก็ชื่อเป็นโลหวะะัวเนาะชื่อเป็นโลมากินสีชื่อเป็นกระสอบก็เงินมาพออ่อเพื่อสีอโฮมไว้ให้มันพ่อกระสอบเป็นกระโฮมไบได้ชอบหนึ่งเธอได้นี้หกเจ็ดเซนเลยเนาะเมนกระสอบหนึ่งหกเจ็ดเซนเมนชื่อเขาโลกินเนาะมันลดกันโฮมมาได้กระสอบดูมันลายยางโคจักบัดยแปลงเนาะคันมี คุณยายเพื่อนอยากเพื่อนเจ้านำหายหนี่เอาบ่เอาอยากได้อยู่ธรรมดาเนาะโดยตัราะว่าพาากรรมีนี่ดิโดยพายพาในต่อน้ำพาไพายพาต่อน้ำเอื้อยเขื่อนเอื้อยบ่หน่นะโดยเอากําลังเห็ดนี่ได้แมื่อเขื่อนเอื้อยปูสิปลูกมันนี่บ่แมื่อโดยโดยโดยเขื่อนก็อยู่อาเงินอยู่ประเทศไทยบ่ าอยู่ปับพี่ไทยเพืเอ่อนไปกับครอบครัวเพื่อนเนาะท่านแหละพี่น้องนี่แหละคนเฮาเป็นพี่น้องกันอยู่กันต้นทุนบือกันนน้องน้องพี่มีเครื่องอยู่บ่เสือขอเสือขาวส่งมีอยู่บ่เครื่องไปเคียนมีจกักโตอะนะตัวเดียวนี่แหละเสือขาวมีตัวเดียวนี่เสือขาวก็เ่็นอะไรเสือขาวแบบนักเรียนเในพี่น้องแบบเสื้อขาวมันเพิ่งเดินอย่างเสื้อธรรมดาพี่นาะแต่มันเป็นเสื้อขาวไก็สื่อผมแหม่ชุดนักเรียนซั่มนะส่งกระใสเนี่ยหนีไปเลยบ่เนาะ จะเอาเงียนเพิ่นกับโบได้ใายบอจะดับเพิ่นนั่นไทยใส่แต่สูงหนังเขียนกับเสือหนังเขียนกับโบได้ใายเพิ่นกับข่าวใจแม่บ่มีทำลงให้เนาะ<ม>ให้ส่งยี่ขายสั่นไปพี่น้องเลยเออเนาะตอนเลิกกันนี่พ่อเพิ่นจกักไอตอนไปเนี่ยเพิ่นจักปีนี่กตอนนั้นเลิกกันกับพ่อนะบ่แม่เพิ่นก็บหกปีกบโอหกปี จําความได้บ่เนาะจําได้เนาะได้แล้วบ่ฮู้เนาะแม่นบ่ฮู้แล้วเอาพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะว่าสงสารอยากยทางครอบครัวน้องเพิ่นาสิเป็นอ่าสิ่งของวัตถุเงินทองเนาะโดยกยินดีพี่น้องพร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะน้องเพิ่นก็มีเสื้อตัวเดียวเมาเฮียนเวนกได้สัอยู่นี่แม่นัตาไว้เนาะโดยอืมัดแต่งตัวเรียบร้อยเนาะโดยเอาบัด บม่มีในมีด้สูตรขาวตัวเดียวพอได้คืนน้ามูเนยดืนยืน<ม>เขาแถวกันเนาะโดยเอาไปนอาเลยเป็นกำลังใจให้ที่ชื่อไหมก็คือว่าแล้วมันคำควายบ่มีเขาจะได้ซื้อสกินกันบเบิร์แล้วไปตรงเฮียนนี่ได้เงินไปโรงเฮียนมือเท่าไดรนี่บล่ะห้าพันห้าพัน หาพันเจ้าไปซื้ออย่างนีในโรงเรียนซื้อขนมก,กินอืมซื้อขนมก,กินเบิร์ตบ่าหาพันนี่นออย่างอย่งั้นหาพันี่เหลือมามาเล่นอีกบางเถ้าโอ้อโยโอ้ใช้เงินเป็นได้เราเพียงเนาะใช้เงินบ่เป็นเออกานใช้เป็นตรงเบิร์ตเบิร์ตบอ่อ่าถือว่าใช้เป็นขูดจักประหยัดได้หนิเออเลยขูดจักประหยัดขูดจักเก็บจักออมหยอดปุนะ๊บเนาะเออวางมือกะ หาพันกีบเป็นจักบาทเองบมดกี่บาทเองเนาะเดี๋ยวหาพันกัดหาบาทหาบาทบ่สิบบาทเอาประมาณสิบบาทสิบบาทเนาะประมาณสิบบาทพี 3, ่น้องเอ้ยหาพันกีบที่ว่าน้อง่นได้ไฟองเฮียนอ่าเดือมาอยู่สองสามพันมังเถื่อเนาะบังเถื่อก็เรือมาคนว่เรือเพื่อไ้เพิ่มในอื่นทีได้เนาะเดี๋ยอเพื่อเมย์เนี่ยได้ตัวคำ เป็นแรงจ่ายเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะสู้สู้เป็นแรงใจให้เป็นกำลังใจแในก็สู้สู้เมนอดทนเนาค่ะอดทนได้ไหมของคณะนี่เลยจากมืดเรืงเถื่อมันชีวิตคนเฮาเนาะมีขึ้นมีลงนรงเถื่อปีหน้าหรือว่าเดือนหนะเดี๋ยวมืออื่นมือฮึ่งดวงเขาขึ้นดวงเขาดีได้งานดีเจอสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เนาะเรงเถื่อมันบ่แน่นอนชีวิตคนเฮาพี่น้องขอเพียงแต่ว่าเฮาบ่อยู่ซืออือคือจเว้าบอกหมดล้ไปจ้างเฮ็ดเบี้ยเงินยังกะเฮ็ด แม่ไปเบิรนี่แหละคือความเฮาขยันดุมันความดีเนาะความดีที่สําคัญกับบุปผิดแนวมันทีบุ๋ดแีละไรนีนสั่งแต่ความดีไ้เพื่อนห่วงหาม่คที่ผิดกฎหมายแหละเนาะมันกะสีบุปผียังมีแต่เขาสั่งความดีเฮ็ดความดีไปลดมืออนี้มือหนะอาจจะเจอคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือเขาก็มีแตอนนี้อาจจะทนลำบากไปก่อน เพราะว่าต้นทุนเฮามันคือหมู่เน่ไปก็คือกันเนาะข่อยก็คือกันแต่ก่อนกับบ่มีข้าวกินคือกันไอ้กับตัวบีด้วยไอ้หน้าตาก้าก็มีแต่ว่าเป็นป่าเนาะมันเห็ดมาได้ต้องดินล้นหาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเป็นกลางใจให้ว่าลงตัวบีด้ยแต่แต่ว่ามีแต่ให้สู้ๆเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าชางครอบครัวเอื้อยเอื่ยังก็สม่ินสมผิด S <S เ,อเออชองพิษติดต่อมาหาทางทีมงานเฮาก็ได้เนาะทางคำขอนุ้น<ด>งต<ด>ุไซพ,พี่น้องเลย,<ด>ยวาสิเป็นวัตถุสิ่งของเงินคำก็ได้ว่าในเบิดเนะาะเงินสําหรับคุณทีพนมีร้อยเดียวนี่พนนาจสีเป็นบุรายเนาะคือ<ด><ด>สหรับครอบครัวทีพ่พนถูกยากคือว่าซื้อได้หลายอย่างเลยแหละพี่น้องเลยได้มือเนาะแมนกินข้าวกินนํำกันซื้อไข่วราซัซะร้อยหนึ่งนี่ซื้อไข่ได้ ไว้นี่กินเป็นเดือนบางเคือบางคนเนาะคือตันี้หลักๆนี่คือขาเลยเนาะโดยแม่นบ่เพราะว่าพืนไฟน้ําเฮาก็พอได้ใช้เนาะไอได้แยงเนาะแต่ว่าขากินนี่พี่ตีพี่น้องเพื่อสิลงนาอีกเนาะแม่นเพื่อสิลงนาอีกเลงนาอีกเพื่อสิได้เกี่ยวแม่นเอ้าก็คือสิประมาณนี้น้องตีเนาะเดี๋ยวสิพาพพี่น้อง FC เนาะวงเฮือนของเพิ่นก่อนนนึงเนาะเฮาก็คุยกับ อ่น้องเพิ่นนี่ก็คือสีประมาณนี้โดนแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆด้อยแต่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามากเลยทางทีมงานเราจะกลับมาหาเจ้าอีกเกินหนึงเจ้าก็อยู่นี่แหละเนาะอยู่นี่โอเคโอเคอ่ะสบายดีเด้อบายเนาะอ่าอยู่ดีมีห้งโดยสบายดีมีเฮงบ้างละไปอ่ะพี่น้องเลยเนาะออืนี่ก็เป็นเพื่อนที่เพิ่นอยู่เพิ่นเศร้านะเพื่อนเนาะเนี่ยเป็นตูก พันว่านะักบำเม็ญเพื่อนพี่น้องเนาะเป็นตนุ่มในนะ้องเป็นอยู่กันกับลูกทรายพี่น้องเลยเพ,พ่ะย่ะผ่าศาสตร์ผ้าห่มแพะปกกะนอดวิบูมีพ่นพ,พี่น้องเลยอ่ะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อแจงได้กะถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญทันได้อยากซอยเรือทางครอบครัวเอื้อยผิดเพื่อนก็ติดต่อมาทางนองตุไซได้เนาะว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของเงินคำได้พี่น้องเลยเพราะว่าคือว่าเนาะงเพื่อนเนาะ เงินร้อยหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นมีเพิ่อนอาจมันอาจสิบวไลายแต่ว่าสําหรับครอบครัวที่เพิ่นบ่มีมันอาจสีมีค่าลายเน,น,นะพี่น้องหัวร้อยหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นถูกเนี่ยอีลีเพิ่นก็สิเก็บไว้ซื้อสิ่งที่มันจําเป็นเส้นเข่าเนาะรักเลยกับเข่าพี่น้องเอ้ยคนเฮาขาดอ่ายังก็ขาดได้แต่ว่าขาดเข่านี่บ่ได้พี่น้องเนาะอันขาดเข่านี่คือต้องตายโลดพี่น้องเลยเนาะขอโทษขออภัยพี่น,น้อง เอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กะทาหารน้องตูไซ่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเลยอย่างใดก็ฝากไว้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บอกข่าวโฆษณาให้น้องตูไซนอเนเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC เบอร์ทุกคนเลยครับชอบชมคลิปน้องตูไซเนาะสุดท้ายนี่น้องตูไซก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี